หลายท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าเลื่อยชักมีความอเนกประสงค์อยู่ในตัวสูงมาก สามารถเปลี่ยนใบหลากหลาย คือสามารถตัดเหล็กตัดท่อ PVC หรือเปลี่ยนเป็นใบตัดไม้ก็ยังได้นะครับ คือสามารถตัดวัสดุได้หลากหลายมากๆ แต่ว่าบางท่านครับอาจจะยังไม่ทราบว่าสามารถเปลี่ยนใบที่เหมาะสม มันสามารถตัดอิฐมวลเบาหรืออิฐแดงหรืออิฐบล็อกได้ด้วย จะมีอยู่ 2 รุ่น 2 แบบคือใบเล็กกับใบใหญ่นะครับใบใหญ่ก็สามารถตัดได้ด้วยความรวดเร็วมากกว่า ใบเลื่อยสำหรับตัดอิฐเนี่ยทางแอดมินแนะนำให้ใช้กับเลื่อยชักที่มีกำลังค่อนข้างสูง โดยเฉพาะตัว DC JF22 เป็นเลื่อยชักที่มี stroke ระยะชักประมาณ 22 มิล เป็นตัวที่มีความแรงเทียบเท่ากับเจ้าตลาด เป็นฝาแฝดกับ Makita DJR 189 เลยนะครับ ระยะชักเท่ากันรอบใกล้เคียงกันมาก ๆ แล้วเป็น BL Motor ด้วย ทางแอดมินลองนำใบเลื่อยตัดอิฐมวลเบาใช้เลื่อยชักของ DC ขนาด 12 โวลต์ตัดมันก็สามารถตัดได้ แต่ว่าตัดได้ช้ากว่ามากพอสมควรเหมือนกันสำหรับอิฐมวลเบาเราต้องเลือกเลื่อยชักที่มีกำลังค่อนข้างสูง มีระยะชักที่ค่อนข้างสูง ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ใบสั้นของเราราคาจะอยู่ประมาณ 250 บาท ส่วนใบยาวจะอยู่ประมาณ 300 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าเทียบกับค่ายใหญ่ ๆ แล้วนำใบเลื่อยตัวเนี้ยมาขายกันในราคาพันกว่าบาทต่อใบ เรียกได้ว่าซื้อ 2 ใบก็แพงกว่าตัวเครื่องไปแล้ว ใช้ได้กับเลื่อยชักเกือบทุกประเภทในท้องตลาด สามารถสั่งซื้อโดยการโอนเงินเข้าบัญชี ชื่อบริษัทเมืองน้ำฮาร์ดแวร์จำกัดเท่านั้น ไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลธรรมดาเด็ดขาด สามารถสั่งซื้อแบบเก็บปลายทางก็ได้ หรือท่านจะเข้ามาเลือกชม หรือเข้ามาลองตัดที่โชว์รูมของเราที่ Flagship Store DC ของเรา แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ